ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 64 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งความสมดุล ในระหว่างที่แสวงหาความสมดุล เราจำเป็นต้องเข้าใจความสมดุล เรียนรู้การเปลี่ยนแปลง รู้จักการเลือกสรร บัดนี้ขอให้เราเข้าสู่การอธิษฐานในเดือนแห่งความสมดุล ให้ฉันมองเห็น ได้ยิน รู้สึกได้ และรู้ว่า ศักยภาพของเต๋าคือการสร้างสรรค์ มีความกว้างใหญ่ไพศาล และสมดุล เต๋าที่ยิ่งใหญ่มิใช่สิ่งอื่นใด แต่เป็นความรักที่ไม่มีการแบ่งแยก วัตถุประสงค์ในการดำรงอยู่ของเรา คือเพื่อค้นพบความรักที่ไร้เงื่อนไข ความรักที่ยิ่งใหญ่ไร้ส่วนตน สามารถหล่อเลี้ยงและรักษาได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะเต๋าไร้ส่วนตนจึงรักษาความสมดุลได้ ให้จิตใจไม่เอนเอียง เมื่อในใจมนุษย์มีความรัก ทั้งชีวิตเป็นเสียงสวรรค์ทั้งนั้น ฉันรู้ว่า มนุษย์จำเป็นต้องรักษาความสัมพันธ์ที่สมดุลกับธรรมชาติไว้ มนุษย์เป็นของธรรมชาติ แต่ธรรมชาติมิได้เป็นของมนุษย์ สรรพสิ่งในธรรมชาติเปรียบเสมือนเซลล์ในร่างกายมนุษย์ ที่ดูคล้ายต่างฝ่ายต่างไม่รู้จักกัน แต่อันที่จริงล้วนมีสื่อข้อมูลที่เกี่ยวข้องระหว่างกัน ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสรรพสิ่งคือการร่วมทุกข์ร่วมสุขกันตลอดกาล ตาข่ายชีวิตมิได้ถักทอโดยมนุษย์ ภายในตาข่ายขนาดใหญ่นี้ มนุษย์เป็นเพียงด้ายเส้นหนึ่ง หรือเงื่อนปมหนึ่งเท่านั้น แต่สิ่งที่มนุษย์คิดและทำล้วนส่งผลกระทบต่อส่วนทั้งหมด จากนั้นยังสะท้อนกลับสู่ตนเอง ดังนั้นการปกป้องธรรมชาติและจิตแรกเริ่มที่สงบนิ่ง ไร้อัตตา ไร้นามของตนไว้ให้ดี คือเรื่องใหญ่อันดับแรกของชีวิต ฉันรู้ว่าแม้ทุกคนดูคล้ายดำเนินชีวิตอยู่ในโลกใบเดียวกัน แต่เนื่องจากสภาวะจิตแตกต่างกัน เราจึงมีชีวิตอยู่ในจักรวาลและกาลเทศะที่แตกต่างกัน แต่แม้ว่าจะเป็นเช่นนี้ การที่ทุกคนมาเกิดอย่างโลกที่สวยงามใบนี้ ก็มีเพียงภารกิจเพียงเรื่องเดียว คือการทัศนศึกษาโดยผ่านการทำงานหนัก หิวกระหาย และฝึกฝนด้วยความตั้งใจ เพื่อรับหนังสือรับรองจบการศึกษาแห่งความรัก จากนั้นกลับสู่ภูมิลำเนาที่มีเกียรติ สิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตได้อย่างแท้จริงคือความคิด เจตนารมณ์ และพลังจิต ชีวิตคนเราต้องคิดดี ไม่ต้องร้องขอผู้อื่น ขอเพียงทำจิตให้ดี จิตคือเครื่องฉายภาพแห่งชีวิต หากจิตใสสะอาด สิ่งที่ประสบล้วนเป็นสิ่งดีงาม ฉันรู้ว่าทุกความสัมพันธ์ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ ครอบครัว ธุรกิจการงาน ประเทศชาติ ธรรมชาติ หรือจักรวาล ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนต้องมีความสมดุล เพราะหากไม่มีความสมดุล ย่อมไม่มีความปรองดอง ไม่มีความปรองดอง ย่อมไม่มีความสงบสุข หากไม่มีความสงบสุข แม้แต่ชีวิตก็ไม่อาจรักษาไว้ได้ ยังจะทำการใหญ่ได้อย่างไร ความสมดุลภายนอกขึ้นอยู่กับเรื่องเดียวเท่านั้น คือจิตภายในมีความสมดุล ในระหว่างที่แสวงหาความสมดุล เราจำเป็นต้องเข้าใจความสมดุล เรียนรู้การเปลี่ยนแปลง รู้จักการเลือกสรร เพราะความสมดุลย่อมต้องมีสิ่งที่ละทิ้ง จึงมีการเก็บเกี่ยว มีสิ่งที่ไม่กระทำ จึงทำได้ทุกสิ่ง ฉันรู้ว่าคนส่วนใหญ่เข้าใจว่าสุขภาพแข็งแรงเป็นเรื่องดี การเจ็บป่วยเป็นเรื่องเลวร้าย ปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะให้โรคภัยทั้งหมดหายไปจากโลก จึงจะดี อันที่จริงจะเป็นสุขภาพหรือความเจ็บป่วยก็ดี ล้วนเป็นเพียงภาพที่ปรากฏ ภาพปรากฏคือวิวัฒนาการของกฎแห่งกรรม ต้องมีเหตุจึงมีผล มีการเกิดจึงมีการดับ ไม่ว่าเราจะทุ่มกำลังมากเพียงใด ก็ไม่อาจทำให้ภาพปรากฏใดคงอยู่ถาวรได้ การที่คนเราใฝ่หาสิริมงคลและหลีกเลี่ยงอัปมงคล เพราะถูกการยอมรับและความเข้าใจทางอัตวิสัยจำกัดไว้ เพราะเรานิยามสุขภาพไว้ว่าเป็นสิ่งที่ดี และนิยามความเจ็บป่วยว่าเป็นสิ่งเลวร้าย อันที่จริงในธรรมชาติ สิริมงคลและอัปมงคลต้องเกิดมาคู่กัน สิริมงคลคือการรวมตัวกัน อัปมงคลคือการกระจายออก มีการรวมตัวและกระจายออก จักรวาลจึงขับเคลื่อนได้ นี่คือกฎ โดยอาจารย์เจ้าเมี่ยวกวอ วันที่ 3 พฤษภาคม 2566 เผยแพร่วันที่ 1914